มีไม้คอยค้ำยันรำเรือเนื่องจากกระแสน้ำไม่แรงเท่าไหร่ครับในการปล่อยเรือในวันนี้ก็ ไม่เกิดความยากลำบากต่อคณะกรรมการ ตอนนี้ พายลงน้ำแล้วครับสำหรับ สาวจะออกมาแล้วครับ
ออกไปแล้วครับพี่น้องชาวเรือครับที่กรรมการสวัสดิ์ทองลงน้ำปืนบอกว่ายิงขึ้นฟ้าไปแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนั้นว่าน้ำแม่ป้อมอยู่ร่องน้ำแดงจากจังหวัดน่านพายบทกับเรือสาวชาววังสาวชาววังอยู่ร่องน้ำเงินตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเหนือเขตเหนือด้วยกันทั้งคู่แต่ต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครน้ำเข้าตามองหน้าไม่ชัดอัดกันมาเต็มร้อยเต็มล้านวันนี้บอกว่าอันตรายด้วยกันทั้งคู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงแม่ป้อมใส่เสื้อสีเขียวแขนขาวมีคำนำหน้าว่าแม่ป้อมเจอกับเรือเสื้อสีชมพูมีคำนำหน้าว่าในนามสาวชาววังพายบทพายพิภัยแรงจะแสงหนีจะแสงหนีแต่มองตามสายตาแม่ป้อมทำท่าหนีแล้วโว้ย
แล้วบอกแม่ปอมหนีไม่ออกต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอกว่าสาวชาววังถ้าไม่หมดแม่ปอมกับแม่ปอมมันไม่หนีทุกคนไม่มีใครยอมใครยอมใจยอมได้เรื่องที่พายยอมได้ลงน้ำแดงลงน้ำแดงแม่เอ๋ยแม่ปอมแม่ปอมบอกว่าจะไล่ไล่บนไล่มีอะไรกันยี่อะไรจริงเลยสาวชาววังบอกไม่กลัวแล้วไม่กลัวศักดิ์ศรีไม่กลัวบารมีในน้ำบอกว่าในนามของเยาวชนแห่งชาติหรือว่าในนามของแชมป์มหาหวานเกมบอกว่าแม่ปอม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 หนีไม่ออกแล้วเว้
กอดคอได้หนีได้หรือได้แสงได้หนีได้หรือได้สาวชวังเรือผาจีเรปีตีคู่ขึ้นมาตีคู่ขึ้นมาตีคู่มาจะแสงได้หรือได้แสงได้หรือได้แสงได้หรือได้แม่ป้อมชาววังชาววังแม่ป้อม
ย
ร้อยเมตรสุดท้ายเอาลุยดูชั่วสาวชาววังจะหมดไม่หมดหมดไม่หมดแม่ปั๊มครับนี่แหละเยาวชนเยาวชนแห่งชาติสามเหรียญทองคนพิจิตรแต่นี่คือมันจะตามทันไม่ทันชาวชาววังตำบลต้นทองอำเภอจังหวัดพิษณุโลกจากคนจากพันจากคนสามจากคนสามพรวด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 เข้า
ไม่รอช้ากรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงให้แก่ทีมงานแม่ป้อมร่องน้ำแดงชนะครับเจ้า
ยังไม่
เก่าแก่ของจังหวัดพิจิตรในรุ่มน้ำยม
ปล่อยครับ
สีแดงนะครับระดับสาวใหม่
ต้องรอให้ หัวเรือโขนเรือนั้น
ทำสาวใหม่ตกแต่งใหม่
เสมอ
ในนามของเรือมาลัยทอง ในอดีตเรือมาลัยทองเมื่อประมาณปีสองพันร้อยสิบเจ็ด
ออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้
รับไม่ได้ช้าจะเกินไปครับในเมื่อประวัติการยังค้างคาอยู่แต่มาดูเรือคู่นี้ร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าเพชรฆาตเวหาของพี่น้องชาวบอกว่าร่องน้ำเงินบอกว่าน้ำมาไรทองมาไรทองก็ตำบลไรชโลอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรต่างคนต่างคนต่างคนต่างบี้ไล่ขยี้ไผ่แรงแสงน้ำกระจุยกระจายกันมาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงไผ่แรงจะแสงใส่เสื้อสีเงินแขนขาวมีคำนำหน้าว่าเพชรฆาตเวหาเสียด้วยเจอกับเรือเสื้อสีแดงมีคำนำหน้าว่ามาไรทองก็จงเอาจงเอาบอกว่ารายการนี้มีความหมายอันตรายเพราะเป็นเรือน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์มีคำนำหน้ามาไรทองมาไรทองเริ่มตะกายตะกายตะกายขึ้นไปตะกายขึ้นไปทีละหน่อยสองหน่อยทีละหน่อยสองหน่อยแต่มองตามสายตาเพชรฆาตเวหานำมาบานเบิ้ลเลอเธอ
ว
ว้าแล้วลงน้ำแดงบอกว่ากองสี่สิบหกพนักงานเวหาภัยแรงแสงในชีวิตรอดปลอดภัยว่าอะไรเอ่ยเมื่อไรทองจากพี่น้องชาวไรจะโดนต้องส่งใจเสียโบไหลทองบอกว่าตามอยู่เล็กน้อยที่ปานกลางพนักงานเวหาใส่เสื้อสีฟ้าขาดขาวบอกว่าในน้ำเขาบอกว่ากองมีที่บกภัยแรงแสงในชีวิตรอดปลอดภัยเมื่อในน้ำอะไรทองบอกว่าหนีได้หนีไปเดี๋ยวนี้ได้เสร็จเรา
กอดคอได้ผายแรงแสงได้หรือไม่ได้แสงได้หรือไม่ได้เพชรฆาตไปหาได้ทีระพายฮันนี พายหนีพายหนีพายหนีมาไรทองพายจี้ในบีกมาบีกมาบีกมาจะแสงได้หรือได้ทันหรือไม่ทัน
แปดสิบเมตรสุดท้ายโอกาสจะแซงเพชรฆาตเวหานั้นคนจะยากดูแซมอะไรทองเดี๋ยวอะไรทองก็ก้มหน้าก้มตาอัดบทบี้ทีแรงจะหมดไม่หมดว่าแล้วก็บดเกียร์ว่างวายผางตัดวางพายให้เพชรฆาตเวหา ลวดเข้าเส้นชัยครับคณะกรรมการไม่รอช้าตัดสินเรือลำที่ชนะได้แก่เรือที่อยู่
ก้มลงฝายแล้วพร้อมฟังสัญญาณจากทางคณะกรรมการ เจ้าแม่จันทิมาพร ร่องน้ำแดงฝั่งทิศตะวันออก ชลวันสิงห์ลีโอสาม ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งทิศตะวันตกครับในชุดสีแดงที่ท่านเห็นอยู่ครับ ซ้ายมือของท่านผู้ชมในชุดสีแดงนี่เป็นชลวันสิงห์ลีโอสาม เป็นการแข่งขัน ในรอบสอง สามสิบฝีพายครับ นิ่งออกมาแล้วครับ
ออกมาแล้วครับพี่น้องชาวเรือท่านผู้ชมเกียรติครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวไฟล้างตาเราจะโดนบอกขี้ตายังไม่แน่ใจนี่มันต่างคนต่างใจต่างคนต่างซัดต่างคนต่างอัดต่างคนต่างจ้วงต่างคนต่างหลวงยาวลึกละโวยล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเลยเจ้าแม่จันทิพาพรเจ้าแม่จันทิมาพรภัยแต่ว่าชาวบ้านที่ตกถามว่ากลับไม่บ่อยชัวตีตลอดทะเลาะไม่เลิกเที่ยวเมื่อกี้แพ้ได้ยังไงหวาแต่เที่ยวนี้ขอไล่ล่าในน้ำเหลือดีที่มีคำนั้นว่าช้าระวันแชมป์เก่าเมื่อปีกายแต่เป็นนี้จะเป็นช้ำไม่ช้ำในเมื่อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงใส่เสื้อสีน้ำเงินมีคำนั้นว่าเจ้าแม่จันทิมาพรที่มาพรที่มาพรที่มาพรพายดีชาละวันพายบีชาละวันพายบีบีแล้วโว้ย
พี่น้องชาวว่าแล้วบนไฟฟ้าชาววันภายแรงแค่นี้เรื่องปลอดภัยเมื่อจันเอ๋ยที่มาพรมาไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ได้ต่างคนเดียวซับตาน้ำก็ยึงใจแตกเป็นปองบนวัดพรบนรถตะบุตลบนนั้นถ้าเป็นเรือน้ำก็ยึงใจแตกเป็นปองบนวัดลงน้ำแดงลงน้ำแดงเจ้าแม่จันที่มาพรภายแรงแค่นี้ฉันวันฉันวันกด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 ได้จัดแสงได้หรือไม่ได้
ได้แสงได้หรือไม่ได้กอดได้แต่ กอดได้กีรหายหนี ไปหนีชารวันไปเกติผายกีรบีตีตีมาตีตีมาตีมาจะแสงได้หรือไม่ได้แสงได้หรือไม่ได้จันติมาชารวันชารวันจันติมาจันติมาตีมาผายหนีหนี
สิบเมตรสุดท้ายว่าแล้วเจ้าแม่จันที่มาพรก็ใส่เกียร์สี่เกียร์ห้ายกกระดกเกียร์หกนะเวลาหนี หนี ลวดเข้าเส้นชัยครับ
แล้วกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ร่องน้ำแดงในนามเจ้าแม่จันทินาพรชนะอีกแล้วครับท่าน
น้ำเงินฝั่งทิศตะวันตกครับ ซึ่ง เที่ยวแรกนั้นสาวเมืองเพชรชนะพรพระแก้วมา ถ้าเที่ยวนี้สาวเมืองเพชรชนะอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าไป เป็น พบกับเจ้าแม่จันทิมาพรครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับทั้งสองลำเริ่ม
น้ำไม่น่าช้าจะเกินไปไม่รู้ใครจะเก็บก่อนใครร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงใส่เสื้อเขียวมีคำน้ำนองพรพระแก้วอยู่ร่องน้ำแดงพายบทกับเรือไอ้หนุ่มเสื้อสีน้ำเงินกบระครของน้องพี่น้องชาวอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์พายคนโดยในดาบสวัสดิ์วัฒนะหรือว่าจ่าสาวเมืองเพชรทองสมุทรอยู่ร่องน้ำน้ำเงินพายบทพายเบียดต่างคนต่างล้วงเอาล้วงเอาจ้วงยาวสาวกระชากเอาละโว้ยเอาละลูกศิษย์พระโดนสืบละโว้ยโดนสืบยาวสาวนึกละโว้ยร่องน้ำเงินพายแรงจะแซงหนีจะแซงหนีจะแซงหนีสาวเมืองเพชรจะหนีรอดปลอดภัยไม่นอนในเมื่อต่างคนต่างใส่เรือสูสีละโว้ยสูสีละโว้ยตอนนี้เริ่มเบียดขึ้นมาในน้ำสาวเมืองเพชรทองสมุทรจ้วงยาวสาวหนีสาวหนี
ว่าแล้วสาวนี้ดีได้ดีไปว่าหนีไม่ได้จะใช้ดื้อบอกว่าใช้ดื้อไม่เป็นไรแต่ก่อนเอวมันเสียวไว้เสียวไว้ว่าแล้วเรือดีมีคำว่าสาวเอ้ยสาวเป็นไฟแรงแรงดีจริงแล้วต่อไปปล่อยน้ำว่าเรือดีพอพระแก้วไล่บนไล่บีไล่กันยี่ไล่ตีเสมอมาดูที่ว่าประมาณสามร้อยเป็นสุดท้ายบอกว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปใครจะเก็บเสื้อผ้ายัดใส่บุกกี้ลาแล้วนะสนามนี้เจอกันใหม่สนามหน้าวันตรงนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพอพระแก้วกอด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 หมดใครหมดใครไป
กอดคอได้แสงได้หรือไม่ได้เรือดีนะมาโพดพระแก้วไม่ยนไม่ยอไม่ท้อไม่แต่รับผาจิรบิตีตีมาตีมาจะแสงหนีได้หรือได้หนีได้หรือได้พอพระแก้วพอแก้วสาวเมืองเป็นสาวแก้วได้รองน้ำดีดึงยาวผายี่จะแสงจะแสงจะแสงจะ
แปดสิบเมตรสุดท้ายอรวยเฮโลสารพาเฮโลกันมา
ว้าแล้วเฮโรจะมาพักแก้วพักแก้ว
เมืองเพชรพาแก้ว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 
สองลำดังกล่าวนี้ค่ะ
กับการแข่งขัน ในรอบรองชนะเลิศนี้อาจจะช้าไปสักนิดหนึ่งเพราะว่า อออกมาแล้วครับในช่วงนี้เป็นเรือที่ คู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งครับ
ค่ะ
ยาวสามที่พายตัดเชือกกันร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือดีมีคำนวจันทร์ที่มาพรอยู่ร่องน้ำแดงจากสุพรรณบุรีแต่พายโดยพี่น้องชาวท่าขมิ้นกับประดาทองรวมกันพายพบกับเรือไม่ธรรมดาร่องน้ำน้ำเงินสาวเพชรใจหนุ่มกบระครอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ของในดาบสวัสดิ์วัฒนาไล่บทไล่เบียดไล่เสียดไล่แทรกแลกกันมาน้ำกระจุกกระจายฝุ่นตลบกบลำน้ำเอาเรือใครดีก็อยู่ในเมื่อต่างคนต่างโยกเยกโยกเยกโยกเยกแล้วก็โยกเย
ว่าแล้วโยกเยกน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอว่าแล้วพายปัดพายเป๋พายเซเข้ามาหาล่องน้ำน้ำกันเรือแล้วก็เรือดีมีคำว่าสาวบอกเป็นท้ายเสียท้ายเสียเล็กตั้งล่างตามจะไม่ยันไม่ยอมไม่ชอบด้านลัดโค้งตัดโค้งในน้ำก็เรือดีมีคำว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงแม่จันแม่จันที่มาพรพายแรงแซงดีรอดปลอดภัยเมื่อในน้ำก็จักกบละครจักกบละครบอกว่าพายแรงแซงที่จักกบละซัดขึ้นมาพอบอกว่าในน้ำก็
ก
กอดคอได้ภายแรงแสงหนีนี่มานั่นคือเรียนเจ้าแม่จันทิพาพรจันทิพาพรจันทิพาพรเริ่มภายหนี
เรือ
ภายหนีภายหนีที่หนีได้หรือไม่ได้กบรำคอนสาวเมื่อเป็นผาจีรบีตีที่มาตีที่มาตีมาจะทันหรือ
ร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายตั้งแต่ร้อยห้าสิบเมตรแรกดูชั่วสาวเมืองเพชรทองสมุทรเสียท้ายเสียท้ายแล้วตั้งลำขึ้นมาอัดขึ้นมาเต็มที่ดูชั่วจะตามทันไหมเจ้าแม่จัดที่มาพอโกยเอาโกยเอาบนวิธีแรงแสงกระทืบขึ้นมาอัดจ้วงจ้วงยาวสาวลึกอัดมาพรวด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 เข้า
ไม่ทัน
เส้นชัย
กรรมการไม่รอช้าตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงเจ้าแม่จันทิมาพรชนะครับแน่นอนครับพี่น้องครับเที่ยวนี้ครับ
กับในเที่ยวนี้ครับตับ
เขาไปจังหวัดต้นไม่ได้อะกันตังแต่เราไปมาแล้วกันตังอะ
ใช่ใช่ใช่
เราเราไปก่อน
เพชรฆาตเวหานะคะในร่องน้ำน้ำเงินค่ะ
ครับ
ส่วนแม่ป้อมในร่องน้ำแดงนะคะ
ครับ มาแล้วครับ
ออกมาแล้วค่ะ
ออกมาแล้วครับตำรวจบอกว่าออกมาแล้วครับกรรมการยิงปืนมาสุวรรณทองน้ำไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับไม่รู้ว่าใครเป็นรอบลอยอยู่นะครับรองน้ำแดงรองน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าในนางก็แม่ปอมแม่ปอมอยู่ฝั่งนู้นครับร่องน้ำแดงเจอกับเพชรฆาตเวยหาครับดูที่ว่ากองเบอร์บอกว่าเรือจะผ่านเจอเรือชาวบ้านต่างคนซัดกันมาน้ำก็อยู่กระจายแตกเป็นฟองปล่อยปอนร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือหัวมังกรเรือหัวพญานาคบอกว่าจะพายแรงแซงในจะรอดปลอดภัยเมื่อสองมือหักกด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 น่าจะแซงได้หรือไม่ได้
ได้แสงได้หรือไม่ได้มาดูที่แม่ป้อมเจ้าเยาวชนแห่งชาติเหรียญสามเหรียญทองมาดูที่ว่ามาเจอกับเพชรฆาตเวหาสุหาเพียวจ่าเพียวกับจ่าเตกคนหนุกมือกันแล้วว่าถาทวีคนมาดูที่ว่าแม่ป้อมแม่ป้อมได้ได้ได้ทีจะพายแรงแซงหนีได้ไหมเพชรหาคนหากอดคอกอดคอได้แล้ว
กาดขอกาดขอเอาไว้ดูที่ผ่านเข้ามาประมาณสักสองร้อยเมตรสุดท้ายสามร้อยเมตรสุดท้ายใกล้จะลาดสะพานใกล้จะลาดสะพานเอาเรือทั้งคู่บทวีทีแรงแข็งที่มาเอาด้วยภายด้วยกองบินสี่สิบหกล่องน้ำเงินใส่เสื้อฟ้าขาวอัดบทวีทีแรงแข็งที่มาจะตามทันด้วยแม่ป้อมแม่ป้อมเสือร้ายจากต้นลำน้ำนั่นจากจังหวัดน่านบทวีทีแรงแข็งที่มันจะตามทันด้วยเยาวชนเยาวชนสามเมตรทองคอยใส่เอาแล้วขึ้นมาดูว่าต่างคนต่างไปต่างคนต่างต่างคนต่างคนจะหมดไปหมดหายใจเลือดตกคอกันเลย
แปดสิบมันต้องไหนเอาแล้วเว้ยเฮเราแต่มาเมื่อนี่นะก็แม่ป้อมภายแรงแซงหนีจะหนีรอดปลอดภัยเมื่อจอไม่หาบอกว่าไล่บนไล่มีไล่กันยี่ไล่ตีระเบิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาลองน้ำแดงลองน้ำแดงลองน้ำแดงภายแรงแซงดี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 พลวดเข้า
เส้นชัย
กรรมการไม่รอช้าตัดสินใจยกธงแดงแก่แม่ป้อมชนะในเที่ยว